สวัสดีนะครับวันนี้ เราร้าน GoodGarage ก็จะพามาดู Hyundai H1 นะครับ คันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดง รถใช้งานไปวิ่งไปแค่ประมาณ300กว่าโลรถเพิ่งออกได้ สัปดาห์เดียวนะครับ ลูกค้ามีปัญหาเรื่องอาการโคลงโยนของตัวรถแล้วก็สะเทือนแรง เราก็แนะนำให้โละช่วงล่างใหม่เลยชุดโช้คอัพชุดสปริงใหม่เลย เพื่อที่จะแก้ปัญหาที่มีมากับตัวรถ ก็จะเป็นชุดโช้คหน้าโช้คหลังสปริงหลัง Profender ทั้งหมดนะครับ โช้คหน้าเป็นรุ่น Queen Series โช้คหลังก็ Queen Series เหมือนกัน สปริงหลังแบบ Progressive นี่นะครับ รถใหม่จะเป็นสปริง สีฟ้า เปลี่ยนสีอีกแล้ว Profender นะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยว ติดตั้งเสร็จเดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันต่อนะครับว่า จะเป็นอะไรยังไง รถใหม่นะครับคันนี้ยังไม่เคยล้างเลย โลก่อนเลยเจ้าของรถก็เป็นพี่ผู้หญิงนะครับไว้สำหรับ ใช้งานส่งลูกพาส่งลูกไปโรงเรียนพาครอบครัวไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ใส่สปริงละ เหลือแค่จับให้เข้าเบ้าแค่นี้ เดี๋ยวอาจจะใช้เวลาติดตั้งประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันหลังติดตั้งเสร็จ ตอนนี้นะครับโช้คหลังสปริงหลังก็ติดตั้งใกล้เสร็จละ ดูหลังขวากัน Profender Queen Series ปรับ8ระดับนะครับ ประมาณนี้ ไปดูอีกข้างหนึ่งครับ รถหลายๆรุ่นด้านหลังจะติดตั้งค่อนข้างง่ายนะครับใช้เวลาแค่ประมาณแบบ10 นาที20 นาทีก็เสร็จละ จะไปชาร์จด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็ประมาณชั่วโมง เศษ ก็นี่นะครับโช้คเดิมสปริงเดิม หนาๆใหญ่ๆ พวกนี้ส่วนมากก็จะแบบ สปริงใหญ่สปริงแข็ง แต่โช้คเน้นนุ่มแต่คุมจังหวะยืดไม่อยู่ โช้คฮุนไดโช้คเกียร์ก็จะผลิตโดยโรงงานซากนะครับ ก็ดีนะถือว่าเป็นเกรดดีแต่ก็ยังดีไม่พอสำหรับลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้ากันต่อครับ ก็ตอนนี้นะครับข้างหน้า เราติดตั้งโช้คเสร็จหมดแล้ว Profender Queen Series นะครับข้างหน้าปรับ 16 ระดับมาพร้อมสปริงเลย สปริงแบบ progressive นะครับนุ่มๆนิ่งๆ รุ่นนี้ก็จะปุ่มปรับเหมือนรถเก๋งนะครับอยู่หัวโช้ค ไม่แน่ใจเห็นไหมเดี๋ยวเปิดไฟก่อน เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ ปุ่มปรับอยู่กลางหัวโช้คเลย ก็ปรับง่ายนะครับ หมุนก็ ทวนเข็มนาฬิกาเป็นลดเบอร์ หมุนตามเข็มนาฬิกาเป็นเพิ่มเบอร์ นี่นะครับปุ่มสีดำๆนะครับนั่นแหละครับ ที่ชี้อยู่ นะครับ Queen Series ปรับ16 ระดับ ชุดนี้นะครับราคาทั้งหมดอยู่ที่ 50,500 บาทก็จะมีโช้คหน้าสปริงหน้าโช้คหลังสปริงหลัง ลดอาการโคลงโยนอาการแข็งกระด้างของ ที่เป็นนิสัยเดิมติดตัวจากโรงงานนะครับ ก็เปลี่ยน feeling รถไปเลย ในงบประมาณนี้ คันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคันหน้าจะพาไปดูกันว่าทำรถอะไรต่อ ก็คุณฝาก เพจฝากช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาพาไปดูรถดีๆเรื่อยๆ ขอบคุณครับ